เศรษฐีใจดำ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเศรษฐีผู้มั่งคั่งคนหนึ่งชื่อว่าเศรษฐีบุญล้น เขาเป็นคนขยันขันแข็ง มานะบากบั่นสร้างเนื้อสร้างตัว จากการทำนาและค้าข้าว จนกลายเป็นผู้มีทรัพย์สินเหลือล้น ชาวบ้านต่างให้ความนับถือ เขามีเมียชื่อแสงนวล หญิงใจดีที่คอยเป็นคู่คิด คู่ชีวิต และทั้งคู่ก็มีบุตรสาวเพียงคนเดียว คือบัวสวรรค์ บัวสวรรค์นั้นเป็นหญิงสาวรูปงาม ผิวพรรณผุดพอง นิสัยเงียบขรึม ไม่ค่อยพูดจากับใครนัก เพราะบุญล้นห่วงลูกนักหนา ไม่อยากให้ชายใดมาเฉียดใกล้ ด้วยความที่ลูกมีค่าดั่งดวงใจ เขาหวังว่าวันหนึ่ง จะหาคู่ครองที่เหมาะสมกับฐานะ และศักดิ์ศรีของครอบครัวให้กับนาง แต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็บังเกิด วันหนึ่ง แสงนวลสังเกตได้ว่า ลูกสาวมีอาการอ่อนเพลีย ร่างกายผิดแปลกไป จนท้ายที่สุดความจริงก็เปิดเผยว่า บัวสวรรค์ตั้งครรภ์ เมื่อข่าวแพร่สะพัด ชาวบ้านต่างซุบซิบนินทา บางก็กล่าวหาว่านางคงคบชายใดลับหลังพ่อแม่ บ้างก็ตำหนิครอบครัวเศรษฐี ว่าลูกสาวเสียผู้เสียคน บุญล้นโกรธจนตัวสั่น รู้สึกเหมือนโดนหยามเกียรติ เขาเค้นถามลูกสาวว่าพ่อของเด็กเป็นใคร แต่บัวสวรรค์กลับก้มหน้านิ่ง น้ำตาไหลพราก นางไม่เอ่ยปากบอก ไม่ว่าจะถูกตำหนิ กดดัน หรืออ้อนวอนเพียงใด นางก็ยังคงเงียบกริบ ราวกับความจริงนั้นหนักหนาสาหัส เกินกว่าจะเอื้อนเอ่ย แสงนวลได้แต่สะอื้นในอก สงสารลูกจับใจ แต่ก็จนใจที่ไม่รู้ความจริง เวลาผ่านไป การตั้งครรภ์ดำเนินจนถึงกำหนด คืนหนึ่ง บัวสวรรค์เจ็บท้องคลอด ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด จนเหงื่อท่วมกาย แสงนวลเช็ดน้ำตา กุมมือลูกสาวแน่น ส่งกำลังใจให้นางท่ามกลางแสงตะเกียงสลัว และเสียงลมพัดคร่ำครวญนอกเรือน จนในที่สุด เด็กน้อยได้ลืมตาดูโลก เสียงร้องแผ่วเบาดังก้องในห้อง แต่บัวสวรรค์นั้นหมดแรง สลบลงไปทันที เมื่อฟื้นขึ้นมา นางกลับพบเพียงความว่างเปล่า เด็กน้อยที่เพิ่งเกิดกลับหายไป ทั้งที่แม่ยังไม่ได้เห็นหน้าลูก ยังไม่ได้สัมผัสกลิ่นกายลูกเลยสักครั้ง บัวสวรรค์หัวใจแทบแตกสลาย นางกรีดร้องถามหาลูก แต่แสงนวลเพียงเบือนหน้าหนี น้ำตานองอาบแก้ม ส่วนบุญล้นยืนกอดอก สีหน้าขรึมเข้ม ในใจของบัวสวรรค์รู้แน่ว่าพ่อต้องเป็นผู้จัดการเรื่องทั้งหมด เพราะบุญล้นแสดงออกมาตลอดว่าไม่ต้องการเด็กคนนี้ เขาถือว่าเป็นตราบาป เป็นความอับอายที่ตนยอมรับไม่ได้ พ่อเอาลูกของข้าไปไว้ที่ใด ขอให้ข้าได้เห็นหน้าเพียงสักครั้งก็ยังดี นางร่ำไห้สะอึกสะอื้นแต่คำตอบที่ได้กลับเป็นเพียงความเงียบเย็นชา ตั้งแต่นั้นมาบัวสวรรค์ตกอยู่ในห้วงทุกข์ ความเจ็บปวดที่ไม่ได้เห็นแม้แต่หน้าลูกในไส้ หลอกหลอนหัวใจทุกค่ำคืน ขณะที่แสงนวลได้แต่เก็บความเศร้าไว้ในอก ส่วนบุญล้นกลับยืนหยัดเชื่อว่า สิ่งที่เขาทำคือการปกป้องศักดิ์ศรีของตระกูล หลังคืนที่บัวสวรรค์ให้กำเนิดลูก เศรษฐีบุญล้นก็ยังคงมีสีหน้าเรียบเฉย เย็นชาไม่เปลี่ยน ราวกับเด็กที่เพิ่งเกิดนั้นเป็นเพียงตัวปัญหา มากกว่าจะเป็นสายเลือดของตนเอง เขาสั่งเสียงแข็งให้สมุนมือขวาอย่างเจ้าโต้ง จัดการเอาเด็กไปให้พ้นหูพ้นตา เจ้าโต้งเป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาดุดัน มีแผลเป็นพาดแก้มขวา เขาติดตามบุญล้นมานานหลายปี รู้จักกันตั้งแต่ครั้งบุญล้นยังไม่มั่งคั่ง เขาเคยช่วยในยามที่บุญล้นต่อสู้กับโจรผู้ร้าย จึงได้รับความไว้วางใจให้เป็นสมุนคนสนิท คอยคุ้มครองทรัพย์สินและคุมลูกน้องในไร่นา แต่หารู้ไม่ว่าเบื้องหลังเจ้าโต้งหาใช่คนกตัญญูไม่ หากแต่เป็นคนคดโกง ปากหวานต่อหน้าเจ้านาย แต่ใจกลับชั่วร้ายยิ่งนัก แท้จริงแล้วเจ้าโต้งนั่นเองที่เป็นพ่อของเด็กในท้องบัวสวรรค์ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในคืนเดือนมืด เมื่อบัวสวรรค์ลงไปตักน้ำที่ท่าน้ำท้ายสวน เจ้าโต้งซุ่มรออยู่ เขาใช้กำลังบังคับนางอย่างไม่ปราณี บัวสวรรค์ร้องไห้ขอความเมตตา แต่กลับถูกเจ้าโต้งข่มขู่ว่าถ้าหากเอ่ยความจริงออกไป เขาจะเผาเรือนทั้งหลังให้วอดวาย และทำร้ายพ่อแม่ของนางเสียให้สิ้น ด้วยความหวาดกลัวและอับอายที่เกินจะบรรยาย บัวสวรรค์จึงจำเป็นต้องเก็บงำความจริงไว้ นั่นจึงเป็นเหตุที่นางไม่ยอมปริปากบอกใครแม้แต่ครั้งเดียว ว่าใครคือพ่อของเด็ก เมื่อบุญล้นสั่งให้เอาเด็กไปทิ้งเสีย เจ้าโต้งก็รับคำเงียบๆ เขาอุ้มเด็กน้อยห่อผ้าเก่า เดินฝ่าความมืดออกไปเหมือนเช่นที่เจ้านายสั่ง ทว่าพอถึงทางแยกที่จะนำเข้าสู่ป่าลึก เจ้าโต้งกลับยืนนิ่ง ใจเขาสั่นไหวเล็กน้อย เลือดเนื้อของข้าเอง เจ้าให้ปล่อยทิ้งให้ตายก็ดูจะใจดำเกินไป เขาพึมพำเบาๆ ในที่สุดเจ้าโต้งจึงเปลี่ยนใจ เขาไม่พาเด็กเข้าป่า แต่กลับเดินวกอ้อมไปยังเรือนเก่าๆ ที่แม่ของเขาอาศัยอยู่ ชื่อแม่คำแปงหญิงชราร่างผอมหนังเหี่ยวแต่แววตายังแฝงด้วยความเข้มแข็งแม่คำแปงอาศัยอยู่ลำพังมานานทำสวนเล็กๆประทังชีวิต เมื่อเจ้าโต้งยื่นห่อผ้าออกมาแม่คำแปงก็อ้าปากค้างพอเปิดผ้าเห็นทารกน้อยกำลังดิ้นร้องมือเหี่ยวย่นของแกก็สั่นระริก ไอ้โต้งนี่เอ็งทำเรื่องอัปรีอะไรมาอีก แม่คำแปงตวาดเสียงสั่น อย่าบอกนะว่าเด็กนี่ เจ้าโต้งยืนนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจเฮือกใหญ่ แล้วสารภาพทุกอย่างเล่าเรื่องคืนเดือนมืดเล่าเรื่องการตั้งครรภ์ของบัวสวรรค์ และเล่าแม้กระทั่งคำสั่งของเศรษฐีบุญล้นที่ให้เขานำเด็กไปปล่อยในป่าให้ตายไปเอง แม่คำแปงน้ำตาร่วงพรูรู้สึกอับอายที่ลูกชายของตนทำเรื่องชั่วช้าสามานเช่นนี้ นางสาปแช่งด้วยเสียงสั่นเครือ บาปหนักนักหนาไอ้ลูกเวร เอ็งมันไม่รู้จักบุญคุณคนทั้งเจ้านายก็เลี้ยงดูให้อิ่มหนำสำราญเอ็งยังคิดทำร้ายลูกสาวเขาอีก แต่จะว่าไปท่านเศรษฐีก็ใจร้ายเหลือเกินนี่มันหลานแท้ๆเลยนะเจ้าโต้งก้มหน้าหลบไม่เถียงแต่ยังไม่ไหวพยายามปกป้องตนเอง แม่ข้าไม่ได้ผิดทั้งหมดหรอกนะหากไม่ใช่เพราะท่านเศรษฐีสั่งให้เอาไปทิ้ง ป่านนี้เด็กก็คงไม่ได้ตกมาอยู่ในมือของข้า แม่คำแปงจ้องลูกชายด้วยสายตาแข็งกร้าว อย่าโยนความผิดให้ใครทั้งสิ้นความเลวอยู่ที่เจ้าขืนใจหญิงแล้วยังกล้าพูดว่าไม่ผิดอีกหรือทว่าต่อให้แม่คำแปงจะตำหนิเพียงใดแต่พอแกเห็นใบหน้าเล็กๆของทารกน้อยแกกลับใจอ่อนน้ำใจของแม่ไม่อาจผลักไสเลือดเนื้อผู้บริสุทธิ์แม้จะเป็นผลจากบาปกรรมก็ตามแกจึงรับไว้เลี้ยงดูอย่างลับๆขณะเดียวกันที่เรือนเศรษฐีบัวสวรรค์ยังคงร่ำไห้แทบทุกคืนหัวใจนางแตกสลายด้วยความคิดถึงลูกในไส้ที่ถูกพรากไป แม้เจ้าโต้งจะไม่มาข่มเหงนางอีกนับตั้งแต่วันที่นางคลอดแต่นางก็ไม่อาจลืมความโหดร้ายของเขาได้ ความเกลียดชังฝังแน่นในหัวใจ สำหรับบัวสวรรค์เจ้าโต้งคือเงามืดที่ทำลายชีวิตของนางส่วนบุญล้นเขาคือพ่อที่พลากลูกของนางไปอย่างไม่มีวันกลับ นางจึงอยู่ท่ามกลางความทุกข์ทั้งโกรธแค้นทั้งสิ้นหวังแต่ก็ยังเก็บความลับนั้นไว้ในใจ เพราะหากเปิดเผยออกมาครอบครัวทั้งหมดอาจต้องล่มสลายทว่าใครจะรู้เล่าว่าเด็กน้อยคนนั้นกำลังเติบโตขึ้นอย่างลับๆภายใต้การดูแลของยายแก่ผู้หนึ่ง ทุกค่ำคืนหลังจากการคลอดลูกผ่านไป บัวสวรรค์เอาแต่เฝ้านั่งมองไปยังความมืดภายนอกเรือน น้ำตาไหลพรากโดยไม่อาจห้ามได้ ใจนางแตกสลาย ยิ่งคิดถึงเสียงร้องแรกเกิดของลูก ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตนี้ไร้ค่า วันทั้งวันนางแทบไม่แตะข้าวปลาอาหาร เหม่อลอย ซึมเศร้า นางเหมือนเงาคนที่ไร้เรี่ยวแรง แสงนวลผู้เป็นแม่ ทนเห็นลูกทรมานไม่ได้ ก็เข้ามาปลอบประโลม แม้ตนเองจะเจ็บปวดไม่ต่างกันนัก ใจนางร้าวรานที่ไม่ได้อุ้มหลานเช่นกัน ลูกเอ๋ยเจ้าอย่าทรมานตัวเองเลยนะ ถึงอย่างไร ลูกของเจ้าก็เป็นสายเลือดเดียวกับเรา แสงนวลกอดลูกไว้ในอก น้ำเสียงสั่นเครือ บัวสวรรค์สะอื้นโฮ แม่ข้าอยากเห็นหน้าลูก อยากอุ้มเขาสักครั้ง แต่ว่าพ่อพรากเขาไปแล้วข้าจะอยู่ไปเพื่ออะไร แสงนวลเองก็ไม่รู้คำตอบ นางเคยถามบุญล้นอยู่หลายครั้ง แต่สามีก็ปิดปากเงียบไม่ยอมเอ่ยสิ่งใด นางได้แต่กัดฟันกล้ำกลืนความเจ็บปวด เพราะรู้ดีว่าสามีของตนมีนิสัยแข็งกร้าว ยิ่งห้ามก็ยิ่งยืนกราน บุญล้นนั้นเชื่อว่าการเวลาจะทำให้ลูกสาวของเขา สามารถลืมเด็กคนนั้นได้ เขาเห็นบัวสวรรค์อ่อนแรงก็กลับคิดเสียว่า ไม่นานนางก็ทำใจได้เอง แต่ทว่าเขาหารู้ไม่ เวลาผ่านไปหลายเดือน บัวสวรรค์ยังคงจมอยู่ในห้วงทุกข์ ไม่เปลี่ยนแปลงแม้แต่น้อย คนที่กลับเฝ้ามองบัวสวรรค์ด้วยความเวทนามากกว่าก็คือเจ้าโต้ง เขามักเห็นบัวสวรรค์นั่งเมอ น้ำตาไหล หรือบางคราวก็เอาแต่นอนซมทั้งวัน เจ้าโต้งในใจปวดหนึบ แม้เขาจะเป็นคนที่ทำให้นางต้องตกอยู่ในสภาพนี้ แต่ทุกครั้งที่เห็นความทรมานของบัวสวรรค์ ใจเขาก็แอบเจ็บร้าวรานอย่างบอกไม่ถูก คืนหนึ่งเจ้าโต้งแอบมาพบกับบัวสวรรค์ เขาเดินเข้ามาอย่างเงียบเชียบ ท่ามกลางแสงจันทร์นวลบนฟ้า คุณหนูบัวสวรรค์ขอรับ เจ้าโต้งเอ่ยเสียงต่ำ เจ้าทรมานนักใช่หรือไม่ ข้ามีเรื่องหนึ่งจะบอก บัวสวรรค์หันขวับ ดวงตาที่ช้ำจากการร้องไห้เบิกกว้าง เจ้ามีอะไรจะบอกข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าโต้งหลบสายตาเล็กน้อย ก่อนพยักหน้าช้าๆ เด็กยังไม่ตาย ข้ารู้ว่าลูกของเราอยู่ที่ใด หัวใจบัวสวรรค์พุ่งวาบขึ้นมาเหมือนเปลวไฟ นางกุมมือเจ้าโต้งแน่น ทั้งที่นางรังเกียจเขานัก พาไป พาเข้าไปหาลูกทีเถิด เจ้าโต้งพยักหน้า ทั้งสองจึงนัดหมายกันว่าจะพบกันในยามดึกสงัด ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ คืนนั้นเองเมื่อหมู่บ้านเงียบสงัด เสียงจิ้งหรีดก้องกังวาน บัวสวรรค์แอบย่องออกจากเรือน เจ้าโต้งรออยู่แล้ว ทั้งสองเดินลัดเลาะผ่านทุ่งหญ้าและพงไพร มุ่งหน้าไปยังเรือนเก่าหลังเล็กของแม่คำแปงที่อยู่อีกฟากหมู่บ้าน เมื่อก้าวเข้าเรือนเก่า แสงตะเกียงริบหรี่เผยให้เห็นเด็กน้อยที่นอนในเปลผ้าเก่าๆกำลังดิ้นส่งเสียงอ้อแอ บัวสวรรค์เห็นเพียงเท่านั้นก็เหมือนโลกทั้งใบสวัยสว่าง นางโผล่เข้ากอดลูกน้อย น้ำตาหลั่งนอง กอดจูบลูบหน้าผากเล็กๆอย่างสุดเวทนา ลูกเอ๋ยแม่อยู่นี่แล้ว แม่อยู่นี่ เสียงสะอื้นของนางดังสะท้อนทั่วเรือน แม่คำแปงมองภาพนั้นด้วยหัวใจหดหู่แต่ก็อิ่มเอมในเวลาเดียวกัน แก้พึมพำเบาๆ เด็กน้อยได้เจอแม่แล้ว เอ็งทำถูกแล้วนะโต้ง ที่ให้สองคนแม่ลูกเขาได้เจอกัน เจ้าโต้งเองยืนนิ่ง ใจเขาสั่นไหว ภาพบัวสวรรค์กอดลูกทำให้เขารู้สึกทั้งผิดทั้งบาป ทั้งอบอุ่นปนกันไปหมด แต่ก่อนที่ความอบอุ่นจะยืนยาว ประตูเรือนเก่ากลับถูกผลักเปิดออกอย่างแรง เสียงโครมดังสะท้อนก้อง พร้อมเงาร่างของเศรษฐีบุญล้นยืนจังก้าอยู่ที่หน้าประตู ข้างกายมีสมุนอีกหลายคนถือคบไฟลุกวาว และตามหลังยังมีแสงนวลที่หน้าตาเต็มไปด้วยความตกใจ ดวงตาบุญล้นแดงก่ำเขาตวาดเสียงก้อง นี่พวกเอ็งร่วมหัวกันหลอกข้าอย่างนั้นหรือ โดยเฉพาะเอ็งไอ้โต้ง ความโกรธเกรี้ยวของเศรษฐีทำให้บรรยากาศในเรือนตึงเครียด แสงนวลรีบวิ่งเข้าไปกอดลูกสาว น้ำตาไหลพราก ส่วนบัวสวรรค์กอดลูกแน่นไม่ยอมปล่อย เจ้าโต้งยืนนิ่งใจเต้นแรง เขารู้แล้วว่าค่ำคืนนี้ ความลับทั้งปวงไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไป แสงคบไฟสว่างวาบทั่วเรือนเก่า ทุกสิ่งเต็มไปด้วยความอลหม่าน เศรษฐีบุญล้นยืนหน้าถมึงทึง ตะโกนเสียงก้องสั่งลูกสมุน พวกเอ็งจับไอ้โต้งมัดไว้ก่อน มันหลอกข้า สมุนทั้งหลายกรูกันเข้ามา เจ้าโต้งดิ้นรน แต่ด้วยจำนวนที่มากกว่า เขาก็ถูกกดให้นั่งคุกเข่า มือถูกมัดไว้แน่น เสียงโวยวายของเขาก้องไปทั่ว ท่านเศรษฐีฟังข้าก่อน แต่บุญล้นไม่ฟัง เขาก้าวตรงไปยังบัวสวรรค์ที่กอดลูกไว้แน่น ความโกรธเกรี้ยวทำให้เขาไม่คิดสิ่งใดอีกแล้ว นอกจากจะพรากเด็กน้อยไปจากอ้อมอกของลูกสาว บัวสวรรค์กรีดร้อง ร่างสั่นสะท้าน พ่อ พ่ออย่าพรากลูกข้าไปอีกเลย ได้โปรดเถอะ แสงนวลร้องห้ามเสียงสั่นเครือ ยกมือไหว้สามี พี่บุญล้นอย่าใจดำนักเลย นั่นหลานของเรานะ เลือดเนื้อเชื้อไขของเราแท้ๆ ทว่าเศรษฐีกลับไม่หยุดมือ เขายื้อแย่งกับบุตรสาว เสียงร้องไห้ของเด็กน้อยดังสะท้อนก้องไปทั่วเรือน และแล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น ท่ามกลางกลุ่มควันจางๆที่ลอยขึ้นมาจากพื้นเรือน ปรากฏเงาร่างหญิงสาวในชุดขาวบริสุทธิ์ นางงดงามราวกับแสงจันทร์ ร่างกายเปล่งประกายเรืองรอง ก้าวออกมาอย่างสงบ เสียงฝีเท้าแผ่วเบา แต่กลับทำให้ทุกคนในเรือนถึงกับหยุดนิ่งด้วยความตะลึง บรรยากาศรอบกายเงียบกริบ เหล่าสมุนที่จับเจ้าโต้งยังถึงกับปล่อยมือด้วยความหวาดหวั่น หญิงชุดขาวเอ่ยเสียงกังวาน หยุดเถิดบุญล้น เจ้าอย่ากระทำบาปไปมากกว่านี้อีกเลย เด็กน้อยในอ้อมแขนของบัวสวรรค์หาใช่เด็กธรรมดาไม่ เขาคือผู้มีบุญที่ถูกส่งมาเกิด และข้าคือผู้ปกป้องเขา บุญล้นเบิกตากว้าง ใบหน้าซีดเผือด มือที่ยื้อแย่งก็ปล่อยทันที เขาทรุดกายลงคุกเข่าพนมมือไหว้ ปากก็พร่ำพูดรัวๆ ข้าผิดไปแล้ว ข้าผิดไปแล้วจริงๆ หญิงชุดขาวหันมามองเขา ดวงตาเปี่ยมด้วยความเมตตา เจ้ามีบุญสร้างมาไม่น้อย จึงได้ครอบครองทรัพย์สินและชื่อเสียง แต่เจ้ากลับใจดำกับเลือดเนื้อของตน หากเจ้าปล่อยให้เด็กคนนี้ตาย บาปจะทับถมจนตระกูลสูญสิ้น เสียงของนางก้องสะท้อนดังสายฟ้าในใจของบุญล้น จงเลี้ยงดูเขาให้ดี ปกป้องเขาจากอันตรายทั้งปวง แล้ววันข้างหน้า เจ้าจะได้รับผลบุญตอบแทน ความรุ่งเรืองของตระกูลจะอยู่กับหลานผู้นี้ เมื่อกล่าวจบร่างหญิงชุดขาวก็ค่อยๆละลายหายไปในสายหมอก ทิ้งไว้เพียงความสงบและความขนลุกที่จับใจทุกคน บุญล้นทรุดกายลงกับพื้น น้ำตาเอ่อคลอ เขามองลูกสาวที่ยังกอดหลานน้อยแน่น แล้วสำนึกในบาปของตน บัวสวรรค์ ข้าผิดไปแล้วจริงๆ ให้อภัยพ่อด้วยนะ เขาสะอื้นเสียงสั่น ใจของพ่อแข็งดุจหิน หลานแท้ๆของตัวเองก็ยังทิ้งได้ลงคอ พ่อไม่คู่ควรเป็นพ่อของเจ้าจริงๆ บัวสวรรค์น้ำตานองหน้าไม่อาจพูดสิ่งใด นางได้แต่กอดลูกแน่น แสงนวลเองก็เข้ามาประคองทั้งลูกและหลานด้วยความโล่งใจ ไม่นานหลังจากนั้น ความจริงก็ถูกเปิดเผย เศรษฐีบุญล้นได้รู้ว่า เจ้าโต้งคือผู้ที่ทำให้บุตรสาวของเขาได้รับเคราะห์กรรม บัวสวรรค์ไม่เคยเอ่ยปาก เพราะกลัวความปลอดภัยของพ่อแม่ บุญล้นโกรธเกรี้ยวแทบขาดใจ แต่เมื่อมองเห็นความไร้เดียงสาของหลานน้อย เขาก็รู้ว่า หากตนลงโทษเจ้าโต้งด้วยความโหดร้าย อาจยิ่งเพิ่มเวรกรรมให้ไม่สิ้นสุด เขาจึงเพียงสั่งเสียงเข้ม ตั้งแต่วันนี้ไป ไสหัวออกจากเรือนข้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า เพียงเพราะอย่างไรเจ้าก็ไม่ทำร้ายลูกในไส้ แต่ขออย่าให้ข้าเห็นหน้าเจ้าอีกเลย เจ้าโต้งก้มหน้าน้ำตาไหล เขาถูกสมุนพาออกจากเรือน ทิ้งไว้เพียงความทรงจำอันเลวร้าย เศรษฐีบุญล้นหันกลับไปมองหลานตัวน้อยในอ้อมแขนบัวสวรรค์ ความรู้สึกอ่อนโยนค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ใจที่เคยแข็งกระด้าง ตั้งแต่นี้ไปข้าจะเลี้ยงดูหลานน้อยคนนี้ให้สมกับที่ข้าเคยทำเลวเอาไว้ แสงนวลยกมือไหว้ฟ้าน้ำตาไหลพราก ในที่สุดครอบครัวของเราก็กลับมามีความหวังอีกครั้ง บัวสวรรค์ยกยิ้มทางน้ำตา ก้มจูบลูกน้อยที่กำลังหลับไหล นางรู้แล้วว่าไม่ว่าชะตากรรมจะโหดร้ายเพียงใด แต่ความรักของแม่และแรงบุญที่ปกป้อง จะทำให้ลูกของนางเติบโตขึ้น เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ และจากวันนั้นเป็นต้นมา เศรษฐีบุญล้นก็เปลี่ยนไป เขาไม่ใช่ชายแข็งกร้าวผู้ใจดำอีกต่อไป หากแต่กลายเป็นตาผู้เปี่ยมด้วยความรัก มันดูแลอบรมสั่งสอนหลานน้อยด้วยหัวใจแท้จริง แม้คนเราจะเคยพลาดพลั้งทำบาปหนักเพียงใด แต่หากสำนึกผิดและหันกลับมาทำความดี ความเมตตาก็ยังคงเยียวยา และนำพาให้ชีวิตกลับสู่แสงสว่างได้เสมอ